สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยค่ะใต้คลิปมีให้เช็คในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่มีคนคุยคนชอบเนาะแต่ยังไม่มีสถานะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในเดือนนี้นะคะคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดือนนี้นะคะต้องบอกว่าคุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองดวงชะตาเปิดนะคะในพื้นดวงปรารถนาสิ่งใดมุ่งหวังสิ่งใดก็ได้รับชัยชนะความพยายามของคุณไม่เคยทรยศคุณไม่เคยสูญเปล่านะคะถ้าที่ผ่านมามันเหนื่อยมันยุ่งยากมันทะเลาะนะคะไม่มีสถานะอะไรก็ตามนะคะในเดือนนี้ทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางสิ่งที่เข้าที่เข้าทางที่สุดก็คือจิตวิญญาณของคุณเองคุณจะตื่นรู้คุณจะเป็นตัวเองในด้านที่ดีที่ผ่านมาเนี่ยการที่คุณเครียดหงุดหงิดเสียใจท้อใจสิ้นหวังไปทะเลาะไปมีประเด็นกันหรือไปอ่อนแรง กับสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะคุณสูญเสียตัวตนในด้านที่ดีแต่เดือนนี้คุณจะกลับเข้ามาคงที่เป็นตัวของตัวเองคุณจะอยู่ในขอบเขตในบารีของตัวเองคุณจะไม่เอาหัวใจเอาความรู้สึกเอาความดีของตัวเอง ลงไปเล่นไปทะเลาะกับเขาอีกแล้วนะคะทีนี้เรามาดูที่เขาหรือเธอคนนี้กันนะเขาหรือเธอคนนี้อย่างไรนะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะมีคำตอบ ในใจแล้วว่า นะคะใครคือคนที่ใช่แต่ด้วยความที่เขาเป็นคน มั่นใจในตัวเองรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นเขาก็จะเลือกเอาความสะดวกความสบายใจนะคะที่เขา มีเขาเป็นแต่เขาลืมไปว่าคุณได้เปลี่ยนไปแล้วคุณนิ่งแล้วคุณสงบแล้วคุณดีแล้ว ในใจลึกๆของเขาเริ่มมีความรู้สึกระส่ำระสายมันเสียวสันหลังวาบหนึ่งว่าเอ๊ะ คุณเป็นอะไรทำไมคุณเงียบจังทำไมคุณไม่มาทวงถามทำไมคุณไม่เข้าหาเขาเหมือนแต่ก่อนมันทำให้เขารู้สึกว่าตอนที่มีคุณในเวอร์ชันนั้นเนี่ย มันก็ยังไม่อยากชัดเจนเนาะแต่พอในเวอร์ชันนี้ที่คุณนิ่งคุณไม่ทะเลาะด้วยละไม่เอาละนะคะไม่อยากเครียดละ คนคนนี้เริ่มคิดได้ว่า เอ๊ะ คุณคือคนที่ใช่นี่นาที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมีความสบายใจ มันทำให้เขาได้ตระหนัก นะคะเหมือนตื่นรู้โดยฉับพลันนะคะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกความคิดที่มีต่อคุณในด้านที่ดีมากขึ้น เห็นความดีของคุณมากขึ้นเขาตั้งใจจะมีข่าวดีให้กับคุณในเดือนนี้นะคะตัวเขาเองรู้สึกได้ว่าพอได้แยกย้ายจากคุณคุณนิ่งและเขาก็อยู่ในมุมของเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คุณเป็นได้ทุกอย่างอ่ะ คุณเป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้ ถ้าทำงานในที่เดียวกันแล้วคุณพยายามช่วยเขา แก้ปัญหาหรืออะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานเดียวกันหรือสายอาชีพเนาะอะไรก็ตามที่คุณช่วยได้คุณจะช่วยทุกอย่างทุ่มเท พลังของตัวเองให้กับคนคนนี้นะคะ ตอนนี้คนคนนี้ได้เห็นความดีได้ตื่นรู้แล้วได้ตระหนักรู้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เขา กลัว กลัวที่จะไม่มีคุณอีกต่อไป การนิ่งของคุณมันทำให้เขากลัวนะคะ ยิ่งนิ่งยิ่งกลัว กลัวใจคุณนะคะ เวลาคุณพูดไม่เท่าไหร่เขาก็จับทางได้ แต่เวลาคุณไม่พูดไม่พิมพ์ คนคนนี้เริ่มรู้สึกว่า คุณไม่เหมือนเดิม แต่จริงๆคุณเหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าคุณดึงเอาความดีของตัวเองกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าเขาจะ take action ยังไงเนี่ย ตอนนี้รู้ใจตัวเองมีคำตอบแล้วค่ะ ตอบช้าเนาะ แต่ก็ตอบ แต่ก่อนถามไม่ตอบ นะคะ ตอนนี้อยากไปหาคุณอยากไปเจอคุณ ถ้าเขาอยู่ไกลอยู่คนละที่ หรือยังไม่ได้สารภาพรักกับคุณหรือเผยความในใจกับคุณตอนนี้ คุณเป็นแสงสว่างเดียวที่เขาต้องการมีที่เขาอยากเดินเข้าหา คนอื่นนะคะ ตอนนั้นอาจจะไม่ได้คิด อาจจะเข้าข้างตัวเองว่าทุกคนที่เข้าหาเขาก็คงจะชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็น แต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ คนที่รับเขาได้มีคุณคนเดียว ตอนนี้คิดได้แล้ว ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ อะไรก็ตามที่เขาเคยทำให้คุณเหนื่อย เครียด ทะเลาะ มีประเด็น นะ ที่ทำให้คุณน่ะ นิ่ง ไม่เข้าหาเขาเหมือนแต่ก่อน เขาจะพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง ให้จบให้สิ้นไป และจะเดินทางหรือทักมาหาเพื่อมาง้อคุณ หรือถ้าหากว่าตัวเขานั้นนะคะ ยังไม่เป็นอิสระ ยังมีพันธนาการอะไรบางอย่าง หรือแยกย้ายแล้วล่ะ แต่ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยชอบธรรม ตัวคนคนนี้จะกลายเป็นคนที่มีอิสระให้กับตัวเองนะคะ ตัวเขาเองนั้นนะคะณ เวลานี้นะคะ สิ่งหนึ่งก็คือไม่มั่นใจว่าคุณจะเอายังไง แต่สิ่งที่เขารู้ใจตัวเองก็คือเขามั่นใจค่ะว่าเขามี passion กับคุณ แล้วเขาจะรักษาคุณไว้ในชีวิตให้ได้เร็วที่สุดในเดือนนี้ นะคะ ปัญหาของเขาจะจบประมาณครึ่งเดือนแรก กลางเดือนเนี่ยนะคะ เป็นอิสระเป็นไทยแล้ว ทีนี้เหลือแต่ว่าจะไปง้อ จะไปขอคืนดี จะไปขอโทษคุณยังไง จะไปอธิบายยังไงกับสิ่งที่เป็นไป แต่ถามว่าเขามีความหวังไหม มีค่ะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกได้ เกิดวันศุกร์ได้นะคะ คือเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาอาจจะตามใจตัวเองมากเกินไป ทำตามความสะดวกเนาะ ไม่ได้แคร์คุณว่าคุณจะเหนื่อยไหม คุณจะพยายามยังไง ทั้งๆที่จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องลดคุณภาพของตัวเองลง ก็ได้ แต่ที่ผ่านมาคุณยอมให้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรัก และเพราะเห็นคุณค่า พอมันถึงจุดที่มากขึ้นมันเหนื่อยไง มันเหนื่อยทะเลาะเหนื่อยเครียด คุณก็เลยหยุด ทีนี้คนคนนี้ พอได้เว้นระยะคิดได้ ตอนนี้เป็นอิสระมาหาคุณ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูว่า แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เขาส่องดูคุณแล้วเขาก็รู้ว่าคุณคือเพชรน้ำงาม หาอย่างคุณไม่ได้อีกแล้ว หรือคนคนนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยอายุน้อยกว่า บางทีทำอะไรเหมือนสนุก เหมือนเล่นเกม เหมือนเล่นๆนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่เล่นด้วยแล้ว เพราะคุณเป็นผู้ใหญ่ วุฒิภาวะของคุณสูง เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะมาทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนที่เหมือนเล่นๆไม่ได้ ตอนนี้กังวลนอนไม่หลับเครียดค่ะ เครียดเพราะอะไร เพราะเกรงว่า ถ้าเขาช้าไปกว่านี้ อาจจะไม่มีคุณในชีวิตแล้วก็ได้ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิด ปี มะโรงได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เขาขอแค่เพียงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอได้มองเห็นกันได้มีกันในชีวิต ถ้าตอนนี้คุณโกรธเนาะ คุณนิ่ง คุณหยุดในความสัมพันธ์ คุณไม่ให้อภัย หรือยังไม่ให้อภัย หรือยังไม่ให้โอกาส ขอแค่ว่าให้คุณรู้ว่ายังมีเขาอยู่ในชีวิตของคุณก็พอ ขอแอบมองแอบส่องอยู่ตรงนี้ ถ้าอนุญาตให้ไปหาหรือไปได้ก็จะไป นะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่าหัวใจเนี่ยความมั่นคงในชีวิตเนี่ย ในจิตวิญญาณคือคุณนะคะ ตอนนี้เขาตื่นรู้แล้ว เขาจะพยายามเป็นคนใหม่ที่เกิดใหม่เป็นเดอะซันให้ได้ เป็นคนที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์เพื่อเติมเต็มเพื่อชดเชยให้กับคุณ เขาอยากเป็นคนที่คู่ควร ที่ผ่านมาอาจจะลุ่มหลงในตัวเองว่า คนระดับ คุณน่ะยังมาชอบเลย ใครๆก็ชอบ ใครๆก็เข้าหา มีความมั่นใจมั่นหน้าแบบแปลกๆนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้ว นะคะ คุณจะไม่ยอม ลดคุณภาพของตัวเองให้กับคนคนนี้แล้ว เหลือแต่ว่าเขาเองจะต้องพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมคุณ ซึ่งอาจารย์มองดูแล้วว่าเขาตั้งใจจะทำให้ได้ แล้วต่อไปเขาจะไม่ดื้อกับคุณแล้ว ถ้าที่ผ่านมาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง นะคะ เขาก็จะยอมเชื่อง นะคะ ยอมเป็นอะไรที่ ไม่ทำตามใจตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าปัญหาของเขาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอุปนิสัยนะ ความดื้อความอะไรเนี่ยนะคะ เขาจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุง หรือแก้ปัญหาอะไรได้บ้างในเดือนนี้ โอ้ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ เขาอยากคอมมิตเมนต์กับคุณ อยากให้ความชัดเจนกับคุณ ตอนนี้ตัวเขาเองอะนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาหรือเขาโดนคุณบล็อกอะ ตอนนี้กลัวมากนะคะ อธิษฐานจิตปรึกษาผู้รู้หรือไปดูดวงก็ได้นะคะ เพื่อได้รับการให้อภัย พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นอะไรที่ไม่มีคำตอบให้กับคุณน่ะ คุณถามอะไรก็ไม่ตอบเงียบ แล้วคุณก็เครียด ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่สื่อสารให้ดีขึ้น อาจจะไม่ได้ดีขึ้นทันตาเห็น 100% แต่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีสัจจะ มีความจริงจัง แต่ตอนนี้ ที่เห็นนะคะ เครียดค่ะ จะมาง้อขอคืนดี จะมาขอเป็นคนรักเป็นครอบครัว เพราะเขารู้นะ คนคนนี้เห็นดื้ออย่างนี้ไม่ใช่ไม่รู้นะ เขารู้ว่าคนอย่างคุณหาได้ดีกว่าเขาอะ หรือจะไม่มีใครคุณก็อยู่ได้ คุณพึ่งพาตัวเองได้ และเดือนนี้น่ะ จิตวิญญาณของคุณฟื้นคืนชีพแล้ว เป็นตัวของตัวเองในด้านที่ดีแล้ว ที่ผ่านมาคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลย หวั่นไหววุ่นวืออยู่ตลอดเวลา สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ปี๊ดแตกนะคะ เหมือนเหนื่อยอยู่คนเดียว พยายามอยู่คนเดียว ตอนนี้ไม่ละ คนคนนี้อยากจะเป็นครอบครัว อยากจะให้คำมั่นสัญญา อยากทำตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะย้ายมาหา อยากจะเดินทางมาหาถ้าอยู่ไกล อยากจะทำอะไรให้คุณเห็นว่าเขาจริงจัง อยากไปเจอครอบครัวคุณ อยากพาคุณมาเจอครอบครัวเขา หรืออะไรก็ได้ที่มันเติมเต็ม ไม่เกเร ไม่ดื้อเหมือนแต่ก่อน คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดเป็นชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าข้อควรระวังนะคะ ในเดือนนี้สำหรับคุณ คุณน่ะนิ่งแล้วล่ะนะคะ แต่ขอดูหน่อยซิว่าระวังอะไร ให้มองดูว่า อยากให้คุณทำใจให้สบายปล่อยวางค่ะ ทำใจให้สงบร่มเย็น คุณมีคุณค่าค่ะ คุณโดดเด่น คุณดูดี คุณสำเร็จในเดือนนี้ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คนอื่นที่ไม่ใช่เขาอ่ะ ต่างก็นิยมชมชอบเคารพนับถือคุณ มีแต่เขาอ่ะที่ดื้อกับคุณ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปอึดอัด ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี ถ้าตัวเขาเองกลับมานะคะ สิ่งที่ควรจะทำเนาะ หรือเขามาขอโทษนะคะ พยายามอย่าพูดเรื่องเก่านะคะ ให้เขา แก้ไขให้เราเห็น ให้เขาพิสูจน์ให้เราดูว่าเขาไม่มีคนอื่น มือที่สาม บุคคลที่สาม รู้อุปนิสัยอะไรที่มันเอาแต่ใจแล้วเห็นแก่ตัว หรืออะไรก็ตามที่มันบั่นทอนหัวใจคุณ เพราะมันไม่คู่ควรกับคุณค่ะ นาทีนี้เวลานี้เดือนนี้คุณต้องได้รับความชัดเจนเท่านั้น ความมั่นคง การอยู่ที่กันและกันเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาของคุณแข็งแกร่ง ถ้ามันจะเจ็บมันจะเหนื่อยก็เป็นเพราะคุณอะเข้าไปลงไปเล่นกับความรู้สึกหรือความเครียดตรงนั้นเอง แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไร คุณไม่เสียนะคะ เพราะฉะนั้นเฉยๆ ให้มองดูว่าให้คุณวางเฉยนะคะ พิจารณาไปค่ะนะคะ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปนึกถึงอดีตที่เขาไม่ดี ดูปัจจุบันของเขานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าถ้าคุณให้โอกาสในเดือนนี้ หรือเขาแก้ไขตัวเอง เขาจะ มีศีลเสมอคุณไหม เขาจะเกื้อกูลคุณในเรื่องอะไรบ้าง ทุกอย่างค่ะ การเป็นครอบครัว การเติมเต็ม คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษ หรือเป็นคนที่เกิดปีมะเมียได้นะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ เป็นเด็กดีที่น่ารัก มีความอดทนอดกลั้นต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ตามจะไม่เอาแต่ใจ จะรู้จักปรับปรุงอุปนิสัย รู้จักรอ รู้จักอดทนนะคะ รู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามเข้ากับคุณนะคะ เขาจะมอบรักแท้รักเดียวนี้ให้กับคุณ เขาจะไม่เก็บอาการแล้ว รักก็บอกว่ารักคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง ให้ความถูกต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ แล้วก็ถ้าในคุณทั้งคู่สามารถจดทะเบียนแต่งงาน เอกสารข้อตกลง แต่ละประเทศอะไรกันได้ เขาก็จะทำ เพราะตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณนะคะ มันก็เหมือนการโดนลงโทษหรือได้รับวิบากกรรม ที่สมควรจะได้รับแล้ว ตอนมีก็เหมือนเล่นตัว ทีนี้พอคุณนิ่ง มันเหมือนจะขาดใจนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณหงุดหงิดใจ จะไม่พูดหรือเงียบทำให้คุณต้องร้อนรุ่มอีกแล้วอะค่ะ ที่ผ่านมาบางทีคำพูดของเขาก็ไม่น่ารัก บางทีก็พูดแปลกๆ อาจจะด้วยความดื้อ ความคุ้นชิน หรืออาจจะด้วยอุปนิสัยบางอย่าง หรือด้วยวัยด้วยประสบการณ์ของเขานะคะ ตอนนี้เขาจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น เขาอยากมีคุณในชีวิตค่ะ นะคะ อยากไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือการจดทะเบียนมั่นหมายแต่งงาน ต้องบอกก่อนว่ากว่าเขาจะคิดได้ตรงเนี้ย เขาก็ได้รับผลของการกระทำมาพอสมควรนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลได้ เกิดปีมังกรบอกไปแล้วเนาะ ปีมะโรง แล้วก็เกิดวันพฤหัสได้นะคะ ตอนนี้คนคนนี้เขาจะปรับปรุง แล้วก็ขอความชัดเจน ขอโอกาสจากคุณนะ ไม่ใช่เขาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ มาขอความชัดเจนจากคุณค่ะ จะเป็นคนใหม่ที่เหมาะสมและคู่ควร เดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน่อยสิว่าคุณควรทำยังไงกับเขาดี ไพ่บอกว่าจริงๆตัวคุณเองนะคะ ก็ยอมรับได้ถ้าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีความชัดเจนเนาะ ตัวคุณเองอะไม่ได้ต้องการอะไรจากคนคนนี้เลย คุณต้องการแค่ว่าความชัดเจน ความถูกต้อง ความแฟร์ นะคะ สิ่งที่ถูกศีลธรรมสังคมยอมรับได้นะคะ เป็นอะไรที่ใช้ชีวิตปกติ คุณต้องการแบบนั้น ซึ่งคุณก็จะได้แบบนั้นจริงๆ นะ จะมีการมาง้อมาขอคืนดี มามอบมิตรไมตรีให้แก่กัน มีโอกาสเป็นรักต่างวัยสูง หรือมีความแตกต่างจากกันสูง ได้คืนดีกันค่ะ ได้ให้โอกาส ได้ให้อภัย นะคะ อาจารย์เขาหาแบบคุณไม่ได้แล้วล่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเริ่มต้นสิ่งเก่าๆที่คาใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่ติดค้าง นะคะที่ติดขัดทุกอย่างจะปลดล็อกปลดเปลื้องแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างชิลๆอย่างสบายอะไรที่อึดอัดในจิตในใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรับการเคลียร์การพูดคุยการประนีประนอมหรือเป็นไปได้ว่าถ้าคุณแบบว่าตั้งกำแพงสูงเนาะแล้วตัวเขาเองแบบเข้าไม่ถึงก็อาจจะมีตัวกลางคนกลางเนาะ เพื่อนของเขาญาติของเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาเจรจามาให้คำแนะนำ แต่ต้องบอกว่าในความรู้สึกของคุณนะคุณก็อึดอัดนะคะจริงๆคุณไม่ต้องการตัวกลางหรอก ถ้าเขาชัดเจนก็มาคุยได้เลย ดูแล้วจะมีการได้พูดคุยตกลงกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความชัดเจนในเดือนนี้บทสรุป ได้มีการให้คำมั่นสัญญากันนะคะ ได้เริ่มต้นอย่างมั่นคงทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็นะคะ มีการปรับจูนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยการแสดงออกความคิดทัศนคติต่างๆเพื่อให้เติบโตขึ้นเพื่อให้แมทช์กันมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ หลายๆอย่างนะคะได้รับการแก้ไข อย่างตรงประเด็นนะคะมีความเป็นครอบครัวไปเจอครอบครัวไปเติมเต็มไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามที่เป็น single mom single dad จะมีลูกติดหรือไม่มีหรือเคยแต่งงานมาก่อนนะคะ ทุกอย่างจะมีเป้าหมายจะลงตัวจะเข้ากันได้จะเติมเต็ม จะเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะคะณเวลานี้นะคะความรัก จะชัดเจนจะเปิดเผยนะคะ คบก็คือคบรักก็คือรักชัดเจนก็คือชัดเจนตัวเขาเองก็จะไม่ทำตัวแบบเดิมนะคะให้คุณเหนื่อยใจนะคะเขาจะเป็นคนรักที่ดี และมีความชัดเจนในทุกๆมิติทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ว่าจะในที่ทำงานที่บ้านก็พร้อมที่จะพาคุณไปเปิดตัวไปเจอเพื่อนเจอญาติเจอที่ทำงานหรือพาไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์การไปเจอคนสนิทนะคะเขาจะทำทุกอย่างให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีคุณถ้าที่ผ่านมาเขาบกพร่องตรงนี้เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะช่วงเวลาของการเติมเต็มให้กันและกันเป็นการชดเชยความบกพร่องนะคะที่เขาทำให้คุณต้องเสียใจเสียความรู้สึกหรือสูญเสียความดี นะคะเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเติมเต็ม มาชดเชยให้นะคะซึ่งอาจารย์มองดูว่า เต็มไหมอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่าง จะเหมาะสมและคู่ควรและเติมเต็มนะคะนี่ค่ะมามอบความรักนะคะเขาจะ take action ด้วยการกระทำถ้าที่ผ่านมาไม่เคยง้อไม่เคยเอาใจต่อไปนี้เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีใจเย็นมากขึ้นไม่ดื้อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มาง้อมาขอคืนดียังไงยังไงก็ต้องมีคุณนะ ส่วนอะไรที่เขา ยังติดค้างติดขัดกับครอบครัวเก่า ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องข้อตกลงนะคะ หรือคนรักเก่าเขาจะเคลียร์ให้ได้ เพราะตัวเขาเองก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ เขาคิดได้แล้วนะในเดือนนี้ นี่ค่ะมาจีบ ยังไงก็มาจีบ ยังไงก็มาแสดงความรักค่ะ ยังไงก็มาง้อขอคืนดีนะคะ การมาครั้งนี้เนี่ยเขาจะแต่งองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้น นะคะ ไม่ได้มาแบบขาดแคลนนะ มาแบบว่า ดีงามเลยแหละนะคะ แล้วตอนนี้ตัวเขาเองเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ รู้จักที่จะรักและเคารพตัวเองเมื่อใดก็ตามที่เขาคิดได้ทำเป็น เขาก็จะรู้ถึงการแสดงความรักที่ดีเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณ คือตอนนี้คนคนนี้นะคะ การที่เขาตระหนักรู้ว่าเมื่อใดก็ตาม ที่จะไม่มีคุณ หรือคุณจากไป หรือสูญเสียคุณ นะคะ จิตวิญญาณตื่นรู้ทันทีค่ะ มันเป็นอะไรที่ลึกข้างในเนาะ คนเราบางทีถ้าไม่เจออะไรหนักๆ ก็คิดไม่ได้ แต่อาจารย์มองดูว่าคนเราสามารถนะคะ ตระหนักรู้ได้เลย ปรับปรุงได้เลย ไม่ต้องรอให้สูญเสียนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคนคนนี้นะคะ จะเข้าหาคุณมาง้อมาขอคืนดี มาแสดงความรักมาชดเชย แสดงความชัดเจนมีสถานะ ตัวเขาเองอ่ะต้องมาขอความชัดเจนจากคุณแล้วนะ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้ว แต่อาจารย์ดูแล้วนะคะ เอาที่คุณไหว ถ้าใจคุณยังไม่ไหว ก็ค่อยๆคุยกันไปก่อนให้เขาพิสูจน์ไป แต่ถ้าคุณคิดว่า โอเค ไหนๆมันก็ต้องเริ่มต้นก็เริ่มได้เลยนะคะ ในนี้จะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาในทุกๆรูปแบบ มีเลข6 เลข5นะคะ เลข3 และเลข28นะคะ สำหรับท่านใดต้องการให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวสื่อจิตผ่านไพ่ให้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปอ่านให้เข้าใจ ย้ำว่าอ่านให้เข้าใจพร้อมค่อยนัด ทักมาตามที่บอกด้านล่างเท่านั้นนะคะ วันที่ต้องการดูจำนวนนาทีและเวลา ถ้าเป็น 60 นาทีก็เป็นค่าครูคูณ 2 เท่านั้นเองมีแพ็กเกจเดียวไม่ซับซ้อนไม่งงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตอบละเอียดในนั้นนะคะ มาให้ตรงประเด็นนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ เราก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกัน โอเคนะคะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่มซุปเปอร์ตังข้างล่าง ทุกมูลค่าของท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีมีเมตตากับอาจารย์นะคะ นอกจากจะดูโฆษณาจนจบแล้วนะคะ กดติดตามแล้วนะคะ ทั้งไลค์แล้วเม้นแล้วนะคะ จะบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะคะ ก็จะเป็นพลังใจที่ดีให้อาจารย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกับทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ